รัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนาคม 67 มาแล้วจ้า แนวทางรัฐบาลนะจ้า ของงวดเมื่อกี้เด้อจ้า งวดที่ 1 มีนาคมกะเลขหลุดเด้อจ้า ผิดไปจั่งใดก็ขอโทษขออภัยกันเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามันก็มีงวดเข้างวดบ่เข้าเด้อจ้า เพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางเนาะจ้าเนาะ มันเป็นเลขสูตรตารางเด้อจ้า ก็เลยต้องหลายคู่จักหน่อยแหน่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าสำหรับงวดนี้รินก็ได้อยู่ที่ตัวเด่นเด้อจ้า เด่นนี่สิได้อยู่ 5 กับ 4 จ้า งวดนี้เนาะ ผู้ใดมักเด่น 5 ก็เอาตามที่รินวงกลมให้ ผู้ใดมักเด่น 4 ก็ตามที่รินวงกลมให้นี่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเป็นแนวทางเนาะ เด่น 5 นี่ก็มีหยังแหน่ ก็สิมีนี่เด้อจ้า 54 59 58 57 51 ส่วน 4 นี่มี 4 หยังกันนี่ละจ้า 45 เนาะจ้า 49 48 47 41 จ้า นี่ล่ะ ผู้ใดมักตัวใดจั่งใดกะเบิ่งเอาจับคู่เอาเด้อ ตามที่มักนี่ล่ะ ตามที่รินเฮ็ดออกมาล่ะจ้า เบิ่งเอาจ้า เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเนาะจ้าเนาะ งวดวันที่ 16 มีนาล่ะจ้า เพราะว่ามันก็มีงวดเข้างวดหลุด ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า เพราะว่าเลขอันนี้มันเป็นเลขสูตรตารางในการคำนวณมือแม่จ้า คำนวณเองจ้า จั่งใดรินก็ขอฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้าเนาะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้รินนำเด้อจ้า ในช่องณรินทร์ ชาแนลเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ารินก็เอาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้า จั่งใดก็ถ้าผิดพลาดหยังไปก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้รินก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ละจ้า